สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax Hero นะครับ มาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับผม โอเค อ่า ตรงนี้ Mask Rider Blade นะครับ
ミッションを選んでくれ。
อ่า เราเล่นคาริสก่อนแล้วกันเนาะ
このミッションでいいか？
โอเคผมกดคาริสไป คาริสปะทะเบดนะครับ จำไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะ ไอตัวที่มันใช้ปืนอะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ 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 ดึงเข้ามาแล้วก็ อ้าว ดึงเข้ามาอย่างเดียวไม่มีอะไร ปึ๊บ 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 ดึงเข้ามาแล้วก็ฟาดหน้า ชึบ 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 เตะ เตะ ฟาด ฟาดเข้าให้ ฟันด้วยธนู เข้าไปใกล้ก่อน จับ จับไม่ได้ งั้นก็นี่ ดึงเข้ามาแล้วก็กระชาก ทำไม่ตาย อีกโซ อ๋อ เป็นร่างไอ้นี้ด้วย เป็นร่าง ร่างอะไรวะ ร่างที่สองอะ ร่างไว้หรือเปล่า มันชื่อว่าร่างอะไรนะ เออ น่าจะเป็นร่างไว้แหละ เมื่อกี้มันเขียนว่าไว้ด้วยนะ อืม เรียบร้อย จบอย่างไว สองดาวนะตัวนี้ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ดีพูดหนึ่งนิดหน่อย เค โอ แล้ว ไป mission clear ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มันกดเร่งไม่ได้ ได้ S ไปครับ สองดาว ต่อไป อะไรเนี่ย ต่อไปครับผม เราเล่นโฟเซ่ต่อนะครับ ทำตัวนี้เสร็จก่อนนะ สองดาวน่าจะแป๊บเดียวนะครับ มา เราดูวัน ไฟ นี่ ไฟเข้ามาเลย อ๋อ แปลงร่าง ร่างสายฟ้า ช็อต ช็อต นี่ทำอะไรได้ กดขึ้น โอ้ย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  ยิงอย่างเดียว โอ้ยโอ้ย ยิงทำไม ยิงทำไม ฮะ ไซโครทุยงามานี่ โอ้ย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  โดนยิงไม่ทำไมมันเก่งวะ สองดาวเก่งเกิน โอ้ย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 เอ้ยมันเก่งไปเปล่า เก่งไปหรือเปล่า เก่งไปหรือเปล่า หืม โอ้ย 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 เก่งไป เก่งไปหรือเปล่า เก่งไปล่ะ ถอยมาก่อนนะ นี่ ไกลๆ เล่นไกลๆ ฟาด เอาก่อนนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่รู้มันจะตายไหม ออกมาจรวด แล้วก็มือชาร์จ แล้วก็วิ่งเข้าไป เสยขึ้นฟ้า ก็กลับลงมาด้วยท่า ลูกเตะสว่าน ไม่ใช่ลูกเตะสว่าน ไรเดอร์คิกสว่าน ต้องเป็นกระโดดถีบสว่านนี่หว่า เฮ้ยยังไม่ตาย ลืมตัวนะครับนึกว่ามันตายแล้ว โอ๊ยเฮ้ยเราจะตายเองปะเนี่ย เฮ้ยเกือบตาย <coughs> เก่งเกิน เก่งเกินไปปะเนี่ย สองดาวจริงปะเนี่ยเฮ้ย ยังเก่งเอ้ยเรายังได้เอสเฉย เรายังได้เอสอยู่นะ โอเคผมต่อไปครับ คาบุโตะกันดีกว่า อ๋อสาวซอสครับท้าคาบุโตะ เหมือนเราเล่นไปแล้วป่ะ สัก อี พี หนึ่งอะจำไม่ได้ อี พี ที่สองหรือเปล่า เราก็เล่นไปแค่นิดเดียวเองนะ เดี๋ยวจะไม่ใช่ด้านไม่ตายนะครับ ให้มันจบไวๆ ไฟเปิดก่อนได้เปรียบ ฟัน ฟัน ฟันเขาให้ ฟันอีก ฟันอีก climax time คอกอัพ ดูครับผมคอกอัพคอกอัพ อืมอืมอืม ปั๊บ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  ปั๊บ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 มันต้องโดนสักที คอกเอาโอ้ยโดนโดนโดน นี่เรียบร้อยครับผม เค โอ ตอนคอกอักเราแบบ ตีไม่โดนนะ ได้เอสไหมครับสองดาวนะ โอเคได้ เมื่อกี้น่าจะเป็นได้เล่นเพิ่มมั้ง โอเคครับต่อไปริวคิครับผม โอเคผมริวคิไปนะโซดา กดไปครับผม เราดูวัน ไฟโชะเขาให้ เรียกหัวมังกรมา เฮ้ยปั๊บปั๊บมันพ่นไฟไงวะ โอ๊ยโอ๊ยพ่นไฟไม่ได้ แล้วเอามาทำไมวะเนี่ยถืออย่างเท่แต่พ่นไฟไม่ได้ ไอ้อ๋อมันพ่นแบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียกดาวมาดีกว่า โซโดเบนโตอืมอืมอืมโดนเต็มเต็ม climax time โอ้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 ย เฮ้ย เข้าไปใกล้ครับ ไฟโดเบนโต เหลี่ยมกอออกมา แล้วกระโดดขึ้นไป หมุนตัวแล้วก็ถีบเรียบร้อย ลงไปนอน เค โอ ต่อไปครับ เร่งรีบเร่งรีบ เราเป็นสายรีบร้อนอยู่แล้ว โอเค อันนี้น่าจะเป็นพวกภารกิจอะไรต่างๆเนาะ เป็นไม่ใช่เชิงภารกิจอะ เป็นแบบ อ่า ว่าไงด่านต่อไปที่เราจะสู้อะ เออ เนี่ย โอเคครับ ไปที่ไฟท์บ้างดีกว่า อ๋อ เดลต้า part ที่แล้วเราเล่นไปแล้วนะ เดลต้า แต่มันขึ้นมาผมก็เล่นอีก รอบที่แล้วไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายนะ ปะทะกับไคสาวผม เราเดอะวัน ไฟ ปับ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 ยิงก่อนนะครับผม เปิดก่อนได้เปรียบ ปับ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  ยิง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  ยิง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  แล้วก็ยิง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  เฮ้ย อ๋อไม่โดน เออ มันไม่โดนนะ ไม่เอา ไม่โดนก็ได้ ไม่โดนก็ไม่โดน เอา เออไป ไคลแม็กซ์ไทย ปุ๊บ นี่ โอ้ เท่นะ ค่อนข้างเท่นะตัวนี้ ปุ๊บ โดน เต็มเต็ม ฟึบ เสียบเข้าไป เลดี้ อืม เนี่ยอย่างเท่ อืม เจาะรูแล้ว กระโดดทีบ จืบ เรียบร้อย บึ้ม อย่างเท่ มาไรเดอร์ไฟเนี่ย ถ้าไม่ตายเท่ทุกตัวนะ ปั๊ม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  Mission clear. ได้เอสไปครับผม ดาวเดียวนะอันนี้ ฮิบิกิ เบลส โอเค ต่อไปครับผมเรามาเล่นวิสาต่อนะครับ อ้อ หนึ่งดาว เราเล่นตัวอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ กาแท็ก เพิ่งเล่นไป part ที่แล้ว เมเทโอเหรอ เอาเมเทโอก็ได้มา เราไม่เลือกนะครับ เรากดกดไปเลย เมเทโอก็เมเทโอ เราเดวัน ไฟ ปับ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  เอ้ยอ่ะ โอเค อะไรของมันก็ไม่รู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ ไอตัวนี้แบบบุบุรีหน่อยนะ อาเจ้าอาเจ้าอาเจ้าอาจ้าอาจ้านี่เป็นไงล่ะ นี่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 เป็นไงล่ะ ปุ้ม นี่อย่างเท่ ท่านี้เท่สุดแล้วมั้งเนี่ย ปั๊บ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  ลุกขึ้นมา โอ้ย ปึ๊บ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 ถีบเข้าไป โดน อืม ปั่นเข้าไป โยนกระบองทิ้งทำไม เมทิโอ อืม เรียบร้อย ไลอา ไอตัวนี้ได้ชื่อไลอานะ ไอตัวปากกระเบนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค จบ รีบครับผม เร่งรีบ เร่งรีบ วันนี้เกมไวครับผม โอเค ต่อไป double double โอ้ เจอกับไอ้นี่ด้วย Eternal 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 ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ Eternal เนี่ย ผมว่าเก่งที่สุดแล้ว เก่งที่สุดในเกมของไอ้นี่แล้วเนี่ย Kamen Rider Hero อะไรเนี่ย Super Climax อะไรเนี่ย ผมว่าเก่งสุดแล้ว ฟับ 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 ฟันเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บให้ เอลิกทรี Excel ครับผม อันนี้ Excel นะ ผมจำชื่อได้แล้ว อืม อืม ปั๊บ ปั๊บ ให้ อืม ไม่ได้ตอบโต้ ไม่ได้ตอบโต้ บอกเลย ไม่ได้ตอบโต้ เอลิกทรี เฮ้ย อย่า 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 โอ๊ย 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 เอลิกทรี มานี่ โอ๊ย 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 เอ้า แล้วกดโอทำไมเนี่ย อืม เรียบร้อย จับเวลาไป ไม่รู้มันตายไหม ฟึบ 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 ต่อยก่อนเตะ ต่อยก่อนแล้วก็เตะ เตะ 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 รัว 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 ปั๊บ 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 น่าจะไม่ตายหรือเปล่า ก็สามดาวอยู่นะ เก้าสิบแปด ฮิต ฮิตเยอะไม่ใช่ว่าจะแรงนะครับ อืม เรียบร้อย เค โอ ไปครับ
俺を本気にさせるとは。
สี่สิบเก้า อะไรบ้างเนี่ย เป็นท่าหรือว่าอะไร บล็อกตัวหรือว่ายังไง ฟึบ เรียบร้อยผม เดี๋ยวเราต่อที่ไอ้ตรงนี้ต่อนะ โอเค วิสาดปะทะกับเลนเกลครับผม <coughs> สามดาวเนาะ Round one ไฟ ปั๊บ ปั๊บเขาให้ Rice Rice ก็คือแสง บลิคู บลิคู บิคู มีแค่บิคู แสง โอ้ยโอ้ยนี่ไงแสง ปัด ปัด ควานหาของ ไม่โดนอีก โอ้ยโอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บให้ ไร ไรทำไม shooting right ปั๊บ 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 โอ้ย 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 หืม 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 เอาไปก็ โอ้ยไม่น่าใช้ให้มันตายไปเลยมันนาน รุปะ ปึ๊บ ยืดมือออกไป แล้วก็นาน นานนานรออีกนานเลย ก็เขาเป็นตัวเอกของภาคนี้เนาะ ก็อาจจะนานๆหน่อย ปึ๊บ ตีลังกาไป ตลบเดียวแล้วก็กระโดดทีบ อืม เรียบร้อย เลนเกลล่วง เค โอ ต่อไป ต่อไปเป็นตัว Rider Blade อ๋อ คาริสนะผม มารัวๆเลยไป Rider Blade เพิ่งเล่นไปสองตัวหรือเปล่า เล่นคาริสไปสองครั้งละ กา กาแท็กกาเลน ไม่รู้มันชื่ออะไร ใช่กาเลนไหม ถ้าเลนเกลมันอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นกาเลนหรือเปล่า ปึ๊บ ปั๊บ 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 เอาไม่เด้อเฮ้อเฮ้อชะ ชะ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
とどめだ。
ชุดเบดะ ฟึบ เสียบต่อเข้าธนู ได้การ์ดไว้ ไว้
これで終わりだ。
ยิงเข้าไป ปึ้ม เรียบร้อย เหมือนจะเบา แต่ก็เหมือนเบานั่นแหละ
この程度か。
ชูดะ โอเคผมไปต่อไปต่อ รีบร้อนครับ รีบร้อน ได้ S ไป พวกดาวเยอะๆเลยยังไม่เจอนะ ยังเจอพวกดาวน้อยๆอยู่ ยังมีอีกสถานที่ อีกสามสถานที่นะ ยังไม่เปิดอะ Rider Oz เล่นบ้างดีกว่าเนาะ เราแทบไม่ได้เล่นเลย ปึ๊บ ไอตัวนี้มันมาไรเดอร์อะไรวะ ลืมชื่อ ผมเคยจำชื่อมันได้หมดทุกตัวนะ แต่เดี๋ยวนี้ห่างหายไปนานก็ลืมแล้ว ปั๊บปั๊บ ปึ๊บ โอ๊ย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 วิลาชิตะ เข้ามา ปั๊บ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  ปั๊บให้มาเด้ ต่อยธรรมดาก็ได้มา โอ๊ยโอ๊ย อุ้ยโหดนะโหดนะ ปึ๊บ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 มาดีบล็อกเหรอ อะไรอะไรเปลี่ยนร่างทำไม เปลี่ยนร่างทำไมเราเปลี่ยนร่างมาเราหืมหืม ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็เตะเตะ เฮ้ยกดทำไมเนี่ย เสียดายครับ อืม ก็มีท่าปืนด้วย ยิงไปยิงไปยิงไป กระชากเข้ามายิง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  กระโดด นี่บินใส่บินอัดตัวบินอัดตัว อืมเข้ามาใกล้เหรอ โดนไป ป๊อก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  ยิงเข้าไป สองสามนัดสี่นัด แล้วก็ท่าสว่านเหมือนเดิมปะเนี่ย เหมือนกับไปโฟเซ่ปะเนี่ย เรียบร้อยไหม บึ้ม เรียบร้อย เค โอ ไปต่อไปต่อ รอบนี้ได้ตังค์น้อยแฮะ สาม สามหมื่นเอง โอเคผมต่อไปครับผม อ่าข้างล่างมาดีกว่า วิสาเหรอ วิสาอีกแล้วไม่อยากเล่นวิสา เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ part หน้านะครับ เที่ยวมานี้ดีกว่า สุ่มตัวสุ่มตัว เล่นแบบสุ่มตัวดีกว่า อืมดาร์คคาบุโตะเล่นไปยังอ่ะยังเนาะ จัดเลยแล้วกันแต่ part ที่แล้วเรารู้สึกว่าเราจะสู้กับดาร์คคาบุโตะนะ คิมิเจอร์มา ร่างก๊อปปี้ของพี่เทพครับ ต่อสู้ก็น่าจะเหมือนกัน โอ้ย โดนสับไปก่อน ชบชบเขาให้ เตะเข้าไป ยิง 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 โอ้ย โอ้ย เอาเหรอ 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 ยิง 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 โอ้ย ทำอะไรวะน่ะ ปึมเขาให้ ปึมเขาให้ Climax time โอ้ย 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 โหดนะเนี่ย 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 โดน คอกอัพ ชุง ต่อยเข้าไป สองหมัด one two three Rider kick อืม Rider kick ครับผม เตะไป คอกเอาเวอร์ ไซโยนาระ แปลว่าลาก่อนนั่นเอง ไปกดไป สามหมื่นเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมันแค่สองดาวหรือเปล่า โอเคครับผมต่อไป <coughs> วิสาเราพักแป๊บหนึ่งนะ ตัวอื่นบ้าง โอเคครับผมอันนี้ เจอ ไอตัวแมงปอมันชื่ออะไรวะ โอ้ ลืมชื่อ ซาซอส แล้วก็ อากิโตะ อากิโตะก็ได้ ร่างนี้แล้วกันนะ เอาเนี่ย ร่างสองแขน สองแขน ไอตัวแมงปอมันชื่ออะไรวะ อ๋อ มาไรเดอร์เดรกครับผม เออ จำได้ละ มาไรเดอร์เดรกครับผม ฮุรา ตาย ฟึงกระโดดไป ปุ้ม ไรเดอร์คิกแบบย่อ ถ้าไม่ตายแบบย่อ Climax Time ฮ่อ อาจออาจอ มานี่ โอ้ย เปลี่ยนตัว มันเปลี่ยนตัวสวนหน้าเหรอ มาสิ โดน เฮ้ย โอ้ มันบล็อกได้ โอ้โห โคตรเสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟัน โดนฟัน โอ้ย เอ้ย มันสวน มันสวน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย ผมตอบโต้ไม่ได้ ทุกคน ผมจะตุยป่ะ เอ้ย ไม่มีตุยอยู่แล้ว เมื่อกี้หลอก เมื่อกี้หลอก มา โดน แยกเขาเข้าไป อ๋อ นี่ โดดเข้ามาที่ฝ่าเท้า แหมเท่จริงๆนะ ถ้าไม่ตายตัวนี้ มีกลางเขาได้ด้วย จ้า ผมนึกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นกวางนะ เขามันคล้ายๆ เขาคือหน้ามันใช่เลยแบบเป็นแนวแบบกวางเลย โอ้ยเหมือนผมจะไอเลยทุกคน คันจมูก สามหมื่นไป เอ้ย ได้ เอ เหรอ ตอนช่วงท้ายเราโดนส้นตีนเยอะแน่ๆเลย น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ น่าจะเป็นตอนช่วงท้ายอะเราโดนส้นตีนเยอะไปหน่อย เอาผมอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ ฮิบิกิเหรอ เดี๋ยวขอดูซิมันเป็นแบบไหน ฮิบิกิเอาพึ่งแล้วกันนะครับ part ที่แล้วแบบฮิบิกิเยอะมาก ต่อไป อันนี้วิสาเหรอ โอ้ วิสาอีกแล้วครับ เจอกับแบล็กเนาะ นี่อะไรอะ วิสาอีกปะเนี่ย โอเคครับผม เลือก อ่า สุ่มตัว สุ่มตัว เจอกับ วี สาม อ๋อ มาไรเดอร์ไนท์ครับผม เอาไงดี เอาร่างธรรมดาแล้วกันเนาะ ร่างค้างคาว ไม่ต้องปงต้องแปลงครับ เราดูวัน เรียกดาบออกมา โชะโชะโชะ ชับชึบชึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ อืมอืมอืมดาบใหญ่ย่อมได้เปรียบ อะไรหืมหืม ไคลแม็กชาม เฮ้ย เวแล้ว โดนทำไปตาย วี สาม โช อืมสองฮิตเต็มเต็ม เอ้ย แล้วโดนท่าไปตายด้วย วี สาม แต่มันชูสองนิ้วเหมือนเดิม เฮ้ยโหเราเกือบตายเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ผมจะตายอ่ะ เป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เป็นไปได้ยังไง ผมจะตายอ่ะ หืมหืม เกือบตายครับผม
たとえどんな相手でも。
โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันที่ อี พี หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ